อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
ต่อไปอิติปิโส รัตนมาลา เอาสาธยายเฉพาะบาลีก่อนเนาะ อิโทสัพพัญญุตญาณัง อิชันโตอาสวะขยัง อิทังธัมมังอนุปโต อิทิมันตังนามามิหัง ตินโนโยวัตทุคัมหา ตินังโลกานมุตตโม ติโสภูมิอติกันโต ตินโอคังนามามิหัง ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมานมุตตโม ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทรียังนามามิหัง โสกาวิรัตจิตโตโย โสภนาโมสเทวเก โสกปเตปโมเทนโต โสภวันนังนามามิหัง ภชิตาเยนะสัทธมา ภคปาเปนะตาทินา พยสเตปหาเสนโต พยสันตังนามามิหัง ขมิโตเยนะสัทธโม ขมปิโตสเทวกัง คัจฉมาโนสิวังรัมมัง คตธัมมังนามามิหัง วานานิคมิโยตัณหา วาจังภาสติอุตตมัง วานานิพาปนัฏฐายา วายมันตังนามามิหัง อนัสสาสกสัตตานัง อัสสาสังเทติโยชิโน อนันตคุณสัมปันโน อันตคามิงนามามิหัง
ระโตนิพพานสัมปเต ระโตโยสัตตโมจเน รัมมาเปติทัสสเตโย ระนจตังนามามิหัง หันยติปาปะเกธัมเม หังสาเปติปรัญชนัง หังสมานังมหาวีรัง หันตปาปังนามามิหัง
เดี๋ยวอ่านคำแปล10บทแรกก่อนเนาะ
พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงปรารถนาพระสัพพัญญุตญาณทรงปรารถนาธรรมอันเป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะก็ได้ทรงบรรลุธรรมที่ทรงปรารถนาแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีความสำเร็จพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงข้ามพ้นจากทุกข์ในวัฏฏะแล้วเป็นผู้ทรงพระคุณสูงสุดในไตรโลกข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ข้ามโอคะได้แล้วพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นที่รักสูงสุดของพรหมทั้งหลายตลอดไปจนถึงเดรัจฉานมีนาคและครุฑเป็นอาทิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีอินทรีย์เอิบอิ่มพระองค์นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดมีพระจิตคลายจากความโศกแล้วเป็นผู้งดงามในโลกนี้กับทั้งเทวโลกทรงยังสัตว์ทั้งหลายผู้เศร้าโศกให้หายโศกข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีพระชวีวันงดงามพระองค์นั้น พระสัทธรรมทั้งหลายอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดผู้มีบาปอันหักทำลายแล้วมีพระหฤทัยคงที่พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงยังสัตว์ผู้กลัวภัยให้หายกลัวข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีภัยอันระงับแล้วพระองค์นั้น พระสัทธรรมอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงบรรลุแล้วทรงยังมนุษย์กับทั้งเทวดาให้บรรลุด้วย
ทรงบรรลุถึงพระนิพพานอัน
ควรยินดีข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีธรรมอันบรรลุแล้วพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงออกจากวานะเครื่องร้อยรัดคือตัณหาแล้วทรงกล่าวพระวาจาอันเลิศแล้วเพื่อประโยชน์แก่การดับไฟคือวานะข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีความเพียรพยายามพระองค์นั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ใดโปรดประทานความอุ่นใจแก่สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่มีความอุ่นใจพระองค์เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยพระคุณหาที่สุดไม่ได้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระชินเจ้าพระองค์นั้นผู้บรรลุ ผู้ทรงบรรลุถึงที่สุดแห่งความทุกข์แล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงยินดีแล้วในพระนิพพานสมบัติ พระองค์ใดทรงยินดีแล้วในอันปลดเปลื้องสัตว์จากทุกข์ พระองค์ใดทรงยังสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ให้ยินดีในการเปลื้องทุกข์นั้นด้วย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้สละข้าศึกคือกิเลสเสียได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงกำจัดธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปเสียได้ ยังชนอื่นให้ร่าเริงในธรรมอันเป็นกุศล ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระหฤทัยร่าเริง กล้าหาญยิ่งใหญ่กำจัดบาปได้ ต่อไปบทที่ 11 ต่อเนาะ สังคตาสังคเตธัมเม สัมมาเทเสสิปานินัง สังสารังสังวิคาเตติ สัมพุทธันตังนามามิหัง มาตาวปาลิโตสเต มานาทัเทปมาทิโต มานิโตเทวสังเคหิ มานาคาตังนามามิหัง สัญจยังปารมีสัมมา สัญจิตวาสุขมัตตโน สังขารานังขยังทิสวา สันตคามิงนามามิหัง พุชิตวาจตุสัจจานี พุชาเปติมหาชนัง พุชาเปตังสิวังมัคคัง พุทธเสทังนามามิหัง โทติราเคจะโทเสจา โทติโมเหจะปานินัง โทตะเกสังมหาปุญญัง โทตาสวังนามามิหัง วิเวเจติอสัทธัมมา วิจิตวาธรรมเทสนัง วิเวเกทิตาจิตโตโย วิธิตันตังนามามิหัง ชาติธัมโมชราธัมโม ชาติอันโตปกาสิโต ชาติเสเทนะพุทเทนะ ชาติมุตตังนามามิหัง จะเยติปุญญสัมภาเร จะเยติสุขสัมปทัง จะชันตังปาปกัมมานี จะชาเป็นตังนามามิหัง ระมิตังเยนะนิพพานัง ระคิตาโลกสัมปทา ราชโทสาธิเกเสหิ ระหิตันตังนามามิหัง นามิโตเยวะพรัมเมหิ นารเทเวหิสัพพทา นาทันโตสิหนาทังโย นาทันตังตังนามามิหัง ต่อไปแปลบท 11 ถึง 20 พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมทั้งที่เป็นสังคตะทั้งที่เป็นอสังคตะแก่สัตว์ทั้งหลายโดยถูกต้องทรงพิฆาตสังสารวัฏเสียได้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงถนอมสัตว์ทั้งหลายดังมารดาถนอมบุตรพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงกำราบเสียได้ซึ่งคนกระด้างเย่อหยิ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ใดอันหมู่เทวดานับถือแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้กำจัดมานะได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงสั่งสมพระบารมีทั้งหลายมาโดยชอบทรงก่อสร้างความสุขแก่พระองค์ขึ้นได้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเห็นความเสื่อมสิ้นแห่งสังขารทั้งหลายแล้วได้บรรลุถึงธรรมอันระงับพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงรู้สัจจะทั้งสี่แล้วทรงยังมหาชนให้รู้ด้วยข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐพระองค์นั้นผู้ทรงช่วยสัตว์ให้รู้ทางพระนิพพาน พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงล้างเสียซึ่งราคะและโทสะทรงล้างเสียซึ่งโมหะของสัตว์ทั้งหลายข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้มีบุญมากมีกิเลสอาสวะอันล้างแล้วพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงยังสัตว์ให้เลิกล้างห่างไกลจากอสัตธรรมทรงก่อการแสดงธรรมขึ้นเป็นผู้มีพระจิตตั้งอยู่ในวิเวกข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้เป็นนักปราชญ์ ชาติธรรมชราธรรมธรรมอันเป็นที่สุดแห่งชาติคือมรณธรรมพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระชาติอันประเสริฐทรงประกาศแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระ ผู้ทรงพ้นจากชาติแล้ว
พระพุทธเจ้าพระองค์ใด
ทรงก่อสร้างพระบุญสมภารมา จึงสั่งสมพระสุขสมบัติขึ้นได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงละทิ้งเอง และยังสัตว์ทั้งหลายให้ละทิ้งด้วย ซึ่งบาปกรรมทั้งหลาย พระนิพพานอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงยินดีแล้ว ความดีสำหรับโลก อันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงรักษาไว้แล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ละเว้นจากกิเลสทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระองค์ใด อันพรหมเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมอยู่ทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงบรรลือสีหนาฏข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงบรรลือสีหนาฏอยู่ วันนี้เราสาธยาย พุทธคุณ 20 บทเนาะ แล้วเดี๋ยวสาธยายพระธรรมคุณต่อ หันดมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเซ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอสิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติ ต่อไปสาธยายพระธรรมคุณ แบบรัตนมาลานะ สวาคตันตังสิวังรัมมัง สวานายังธรรมเทสิตัง สวาหุเนยังปุญญเขตัง สวาสพันตังนามามิหัง คาทันโตโยสัพพปาปัง คายิโตโยจะมาทุโร คายันตังติวิทังโลกัง คายิตันตังนามามิหัง โตเซนโตสัพพสตานัง โตเสติธัมมเทสนัง โสตจิตตังสมิชฉันตัง โสสิตันตังนามามิหัง ภาคาราโตภาคโทโส ภาคโมโหอนุตตโร ภาคกิเลสสตานัง ภาควันตังนามามิหัง คัจฉันโตรัมมะเกสิเว ขมาปิโตสเทวเก คัจฉันเตพรัมมจริเย คัจฉันตังตังนามามิหัง วันตราคังวันตโทสัง วันตโมหังวันตปาปะกัง ตาเรนตังโมคสังสารัง ตาเรนตันตังนามามิหัง ตาเรสิสัพพสัตตานัง ตาเรสิโอริมังลิ ตาเรตังโอคสังสารัง ตาเรตันตังนามามิหัง ทารามาเนปิสัมพุทเท ธัมมังเทสังนิรันตรัง ทาเรติอมตังทานัง ทาเรตันตังนามามิหัง โมหันเยธรรมันโตสเต โมหชิเตอาการยี โมหชาเตธัมมจารี โมหชิตังนามามิหัง สัพพสัตตตโมนุโท สัพพโสกวินาสโก สัพพสัตตหิตกโร สัพพสันตังนามามิหัง ต่อไปแปล10บทแรกเนาะ พระนิพพานนั้นเป็นธรรมควรยินดีอันพระพุทธเจ้าได้ทรงรู้ถึงมาดีแล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมอันเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้พระสงฆ์นำสืบมาด้วยดีควรบูชาอย่างดีเป็นบุญญาเขตอันประเสริฐแท้พระธรรมใดกัดกินคือทำลายซึ่งบาปทั้งปวง พระธรรมอันหวานชื่นใดพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันกินคือครอบงำโลกทั้งโลกทั้ง
สามมนุษย์เทวโลกพรหมโลกไว้ปรากฏเด่นอยู่
พระธรรมใดปลุกปลอบสรรพสัตว์ให้ยินดีฟังพระธรรมเทศนาข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันยังสัตว์ผู้มีจิตยินดีในธรรมให้เจริญยังสัตว์ให้แช่มชื่นพระธรรมใด หักราคะ หักโทสะ หักโมหะ หาธรรมอื่นยิ่งกว่ามิได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นที่เคารพของสัตว์ผู้มีกิเลสอันหักแล้ว พระธรรมใด
ดำเนินไปในพระนิพพานอันน่ายินดี
ยังมนุษย์กับทั้งเทวดาผู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้ดำเนินไปถึงพระนิพพานนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันดำเนินไปอย่างนั้น ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรม อันคลายราคะ คลายโทสะ คลายโมหะ คลายบาป คลายความโง่ และคลายโทษทั้งหลาย มีความอยากเป็นต้น คลายกิเลสเครื่องร้อยรัด พระธรรมใดยังสรรพสัตว์ให้ข้ามสังสารสาคร ให้ข้ามฝั่งใน พาไปสู่ฝั่งนอก คือพระนิพพาน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น ผู้ช่วยให้สัตว์ข้ามพ้นโอฆสงสารได้ แต่ครั้งสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงแสดงพระธรรมใดไว้มิได้ขาด พระธรรมใดทรงแสดงทรงไว้ซึ่งฐานะอันเป็นอมตะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นสภาพทรงอยู่ พระธรรมใดฝึกฝนสัตว์ทั้งหลายที่ลุ่มหลง ทำให้เป็นผู้ชนะความหลงได้ ยังสัตว์ผู้เกิดมาด้วยความหลง ให้ประพฤติธรรม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันครอบงำความหลงได้ พระธรรมใดบรรเทาความมืดของสัตว์ทั้งปวง ยังความโศกทั้งปวงให้เสื่อมหาย ก่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นสภาพสงบเย็นด้วยประการทั้งปวง ต่อไปบทที่ 11 ต่อเนาะ ทิเทธัมเมอนุปโต ทิฏฐิกังคาทโยลุโต ทิฏฐิทวาสัตถิฉันทันโต ทิฏฐธัมมังนามามิหัง ทิติสีลสมาจเร ทิติเตวสัทุตังคะเก ทิติธัมเมปฏิทาติ ทิติปะทังนามามิหัง โกกานังราคังปิเรติ โกโทปิปฏิหัญญติ โกกานังปูชิโตโลเก โกกานันตังนามามิหัง อาโคเสโทวรธัมโม
อาคปัญโยปพุชติ
อาคังธัมมังสุนิปุนัง อาคันตังวานามามิหัง กาเรโตโยสิวังรัชชัง กาเรติธัมมจาริเย กาตพสุสิกากาเม กาเรตันตังนามามิหัง ลิโตโยสัพพทุขานิ ลิขิโตปิตกัตตเย ลิมปิเตปิสุวันเนนา ลิตันตังปีนามามิหัง โกสถิโสวธัมเมนา โกธัมมังอภิปูชเย โกวินทติธัมมรสัง โกสลันตังนามามิหัง เอสติพุทธวจนัง เอสติธัมมานุตตมัง เอสติสัคขโมขันจา เอสนันตังนามามิหัง หิเนทาเนนะชายันเต หิเนโทเมติสุขติง หิเนโมหะสมังชาลัง หินันตังปีนามามิหัง ปะกะโตโพธิสัมภาเร ปัสสัทโทโยสเทวเก ปัญญายนะสโมโหติ ปัสสันโนตังนามามิหัง
แปลบทที่ 11 ถึง 20 พระธรรมใด ผู้มีปัญญาบรรลุถึงได้ในทิฏฐธรรมนี้ตัดเสียซึ่งโทษทั้งหลายมีความเห็นผิดและความเคลือบแคลงสงสัยเป็นต้นตัดทิฏฐิ62ได้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันพระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วพระอริยะย่อมตั้งอยู่ในทิฏฐิธรรมคือธรรมคือความคงสภาพอยู่คือในศีลและจรรยามารยาทที่ดีอันเป็นทิฏฐิในธุดงค์13อันเป็นทิฏฐิข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้นอันเป็นเครื่องถึงทิฏฐิ พระธรรมใดเปลี่ยนเสียซึ่งความรักของคนทั้งหลายผู้ยึดถือ แม้ความโกรธก็กำจัดเสียด้วย เป็นสิ่งซึ่งคนที่ยังยึดถือก็บูชาอยู่ในโลกนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นที่สุดแห่งความยึดถือ พระธรรมเป็นของเลิศ เป็นเสริฐสุด ผู้มีปัญญาเลิศ ย่อมตรัสรู้ธรรมอันละเอียดเลิศได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเลิศนั้นแล พระธรรมใดเมื่อยังสัตว์ให้ทำราชัย คือพระนิพพาน ย่อมยังสัตว์ผู้ประพฤติธรรมให้ธรรม ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันยังสัตว์ผู้ใคร่ในการศึกษาดี ที่ตนพึงทำให้ทำศิวราชัยนั้น พระธรรมใดบำบัดเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวง ท่านลิขิตไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎก ซึ่งปิดทองไว้สวยงามก็มิได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันบำบัดทุกข์ได้จริง สภาพอะไรที่เสมอด้วยพระธรรมมีหรือ ใครบูชาพระธรรมอย่างยิ่ง ใครได้ประสบธรรมรส ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันทำกุศลให้เป็นผู้ฉลาด บัณฑิตย่อมแสวงหาพระพุทธวจนะ ย่อมแสวงหาธรรมอย่างสูง ย่อมแสวงหาสวรรค์และนิพพาน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นที่แสวงหาแห่งบัณฑิต พระธรรมใดไม่ยังสัตว์ให้เกิดในฐานะที่ต่ำทราม ยังคนชั้นต่ำที่ทำดีให้ได้ชมสุคติก็ได้ ละกิเลสดุจข่ายที่เหนียวแน่นเสมอโมหะก็ได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งความเลวทราม พระธรรมใดก่อสร้างโพธิสมภารอันเทวดาและมนุษย์ยกย่องแล้ว ในโลกนี้กับทั้งเทวโลก สิ่งที่ผ่องใสเสมอด้วยปัญญาหามิได้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมนั้น